ก็ขออนุญาตนำเรียนสื่อสารว่าขณะนี้นะครับทางสพฐ.มีตำแหน่งว่างผอ.เขตอยู่ในวันนี้13ตำแหน่ง แล้วก็จะมีว่างเกษียณอีกประมาณสัก60ตำแหน่ง ก็ทำให้มีตำแหน่งว่างรวมแล้วประมาณ70ตำแหน่ง ซึ่งในการดำเนินการ คัดเลือกผอ.เขตนั้นก็ขอเรียนว่า เป็นบทบาทและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสรรหา ซึ่งมีท่านปลัดเป็นประธาน มีท่านเลขากคส.เป็นเลขาคณะกรรมการ ก็ขออนุญาตสื่อสารทำความเข้าใจว่าขณะนี้ได้มีการออกประกาศรับสมัคร นะครับตำแหน่งผอ.เขต ซึ่งกระบวนการในการดำเนินการรับสมัครจะเริ่มในวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้ นะครับ แล้วก็จะประกาศ ผลขั้นสุดท้ายคือวันที่5กันยายนอันนี้ถ้าเป็นไปตามกรอบ ซึ่งก็จะไม่กระทบกับบัญชีที่ขึ้นอยู่ซึ่งจะหมดบัญชีในวันที่18สิงหาคม สำหรับบัญชีผอ.เขตประถมศึกษาที่ขึ้นบัญชีอยู่นะครับ อันนี้เรื่องผอ.เขต หลังจากนั้นเนี่ยท่านรองก็น่าจะเป็นหลังจาก ปีงบประมาณนี้ก็คือต้นปีงบประมาณหน้า ซึ่งจะมีการดำเนินการสอบรองผอ.เขตเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง ซึ่งเราก็มีความคาดหวังว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นผอ.เขตก็คงมาจากรองผอ.เขต ก็จะมีการ ประกาศสรรหาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรองผอ.เขต ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ว่าตำแหน่งอะไรผมขออนุญาตสื่อสารทำความเข้าใจว่า สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือมีการ กลุ่มคนที่แสวงหาผลประโยชน์ แล้วก็แอบอ้าง ว่าจะวิ่งเต้นช่วยเหลือในการดำเนินการสอบตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง ผมขอยืนยันว่าอย่าได้หลงเชื่อนะครับ หากมีใครไปแอบอ้างใดๆนะครับขอความกรุณาส่งข่าวข้อมูลมาที่ผมได้โดยตรง นะครับซึ่งขณะนี้ ใครถูกพาดพิงไม่ว่าหลายคนเนี่ยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจไว้หมดแล้วตอนนี้นะครับเพราะมีคนไปแอบอ้างอยู่กันมากมาย ก็ขอสื่อสารว่าอย่าได้หลงเชื่อ กับความแอบอ้างของทุกคนทุกส่วนที่ไปกล่าวอ้างนั้น หรือถ้าคิดไม่อยากให้ไปทำคนอื่นท่านแจ้งมาที่ผมได้เลย หรือดำเนินการแจ้งความ ไว้เป็นหลักฐานได้เลยซึ่งผมยืนยันนะครับท่านรัฐมนตรีเองก็ห่วงใยเรื่องนี้และกำชับมาเป็นอย่างยิ่งว่า กระทรวงศึกษาธิการต้องดำเนินการสรรหาบุคคลด้วยความโปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม ก็ขอ ให้ทุกท่านได้สบายใจให้ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถในการ ดำเนินการในทุกมิตินะครับ ซึ่งผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเราคิดดีทำดี แล้วปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานั่นแหละคือสิ่งที่ มีคุณค่าสำหรับในการที่จะก้าวหน้า ในอนาคตต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจในการสื่อสารวันนี้เราต้องการสื่อสารประเด็นเรื่องการบริหารงานบุคคลทั้งระบบให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็น กรอบหรือทิศทางสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและบุคลากร ซึ่งผมคิดว่าภาวะตรงนี้นะครับกับงานที่เราทำที่หนัก ก็ในขณะเดียวกันสพฐ.เองก็อยากจะ สร้างความ เข้าใจและ สร้างความก้าวหน้าให้กับตำแหน่งทุกตำแหน่ง ด้วยหลักธรรมาภิบาลที่ ให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสและเข้าถึงความสำเร็จโดยใช้ความสามารถและศักยภาพที่เท่าเทียมกัน ก็ขอถือโอกาสสื่อสารในวันนี้เรื่องการบริหารงานบุคคลที่จะเติมบุคลากรเข้าไปในระบบเพื่อให้กลไกนี้ขับเคลื่อนไปสู่ อาการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กไทยให้เป็นคนดีเป็นคนเก่ง และเป็นคนที่ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขในอนาคตเพื่อเป็นต้นทุนมนุษย์ให้กับประเทศต่อไป